สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น๊อตตี้นะคะ ตอนนี้นะคะอาจารย์น๊อตตี้ก็ นำผ้าแดงนะคะไปที่หน้าปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะทำพิธีนะคะ มอบผ้าแดงนะคะให้กับปู่ท้าวเวสนะคะทุกท่าน
ผ้าแดงอาจารย์ที่เขียนตัวเลย
เนาะ เสกลงนี่แหละเนาะปูเนาะ
การเขียนอะไร
มาใครจะเขียนนะครับเด้อ
ต่อเลยต่อเลย
เขียนชื่อแล้วก็ เลข
อาจารย์ที่ เขียนชื่อแล้วก็เลขของงวดวันที่30 ธันวาคมนะครับ
ขอเขียนชื่อลงครับไปจะเขียนก็เขียนได้ครับผมเขียนมาปูนะครับเนาะ เอาไปครับอะไรเนี่ยครับพี่น้องมา มาละบ้านพ่อ พามาเด็ดครับนี่ก่อนเนาะนี่ใช่ครับได้
ตอนนี้ก็เขียนชื่อนามสกุลนะคะลงที่ ผ้านะ ผ้าแดงเนาะ
ผ้าแดง
เมื่อสักครู่ในอาจารย์นอตตี้นะคะก็ได้เขียนนะคะ
ถือกล้องให้ลูกพี่
ชื่อนะคะนามสกุลนะคะแล้วก็มีตัวเลขด้วยนะคะทุกคน
ถือกล้องให้ลูกพี่หน่อยดิ พี่ทักพี่ทัก เขียนดิ
สบายผ่าเขียนชื่อได้เด้อไปเขียนชื่อเขียนได้เด้อ เขียน ชื่อลงฝากไว้ครับปูที่มัดแอวเลย ไปเขียนชื่อลงผ้าแดงมาเลยครับเด้อ เขียนไว้เผื่อเป็นเศรษฐี คือ มีที่มาพร้อมเด้ครับมันเขียนชื่อนี่ กล้องเขาไปใส่
ฟังเขียนชื่อมีที่มาอย่างไร
รอบก่อนที่เราเขียนชื่อเนี่ย เราถือแจ็คแสนมาคุณอ่ะถูก3 ตัวเลยนะครับผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมเดือนไหนนะ คือคนที่ฝากดวงไว้ ตอนนั้นฝากประมาณ10 กว่าคนถูกทั้ง10 คนเลย นะครับ
เอาแล้วงวดนี้ก็เป็นของเราแล้ว
เมษาบอกเฮ้ย906ผมมั่งถ้าจำไม่ผิดหรือว่า605แหละผมจำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้ เนี่ยเอาผมเขียนก่อนหมู่ผมหลายๆก็หมู่
เอาผมต่อเลยครับเดี๋ยวผมต่อเดี๋ยวผมจองเลยเด้อ
เขียนชื่อนี่เป็นการฝากดวงไว้กับปู่เวทนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะอาจารย์นอตตี้ก็พูดที่มาของการต้องเขียนชื่อลงผ้าแดงนะคะ
เดี๋ยวเขาเขียนชื่อเจ้าภาพกันหน่อยเด้อ ภาษาอังกฤษป่ะ เอาเลยครับเอาเลย
ตอนนี้ก็กำลังต่อคิวนะคะเขียนชื่อนามสกุลลงผ้าแดงนะคะทุกคน
ผ้าแดงนะครับ เพื่อที่จะ ฝากดวงฝาก โชคไว้กับปู่เวทนะครับ
ถวายผ้าแดงนะครับ
ตอนนี้พี่รัฐนะคะเขียนชื่อเจ้าภาพนะคะ ที่ถวายผ้าแดงนะคะ
ตอนนี้นะครับเด้อ เป็นที่อาจจะแคบๆนิดนึง แล้วก็ ผ้าเนี้ย เขียนไปนะครับอาจารย์ที่ได้ เขียน ตัวเลขแนวทางไปด้วย
ชื่ออะไรเนาะเราเนี่ย เมตตา อ่ะ เชิญครับเชิญ ลืมเขียนไปขอรางวัลที่หนึ่งเนาะโอ้ยลืมเขียนเลย
เอาแต่สามตัวตรงสองตรงเลย
ลืมเขียนรางวัลที่หนึ่งไปเลย
ครับเพราะว่า
คุณนงนุชนะครับ
มีแค่มีโปรโมชั่นแค่วันนี้เด้อเขียนชื่อ ไม่ได้เขียนชื่อทุกวันแล้วก็ไม่ได้ผูกทุกวันนะครับวันนี้ เป็นวันพิเศษที่เรา จะถวายผ้าพอดี FC ก็มาทันวันนี้เวลาที่ถ่ายตอนนี้5 โมงแล้วครับ 17:12 นาทีแล้วนะครับ ผู้คนก็ยัง
สวัสดีครับคุณปัจจุบันนะครับ
ลงชื่อด้วยกันครับ
คุณกองนาคนะครับสวัสดีครับคุณ
แล้วก็ขอให้สามตัวทุกคนก็ วันนี้ขอให้มา
เนี่ยต่อแถวนะเขียนชื่อบนผ้าแดงเนาะไป ผูกให้ปู่เวทนะฮะ ของผมก็ส่งตัวแทนน้องไอเข้าไปนะ
ที่สองสี่ห้าได้ กับ40เอาสำเนียงคูเนื้อสามตัวที่425 420เอาได้เด้อเด้อ
รวยรวยเฮงเฮงปังปัง
น้ำตะลำรวยครับ
สวัสดีครับคุณวรโชตินะครับสวัสดี ครับป่าครับ
โอ้มีแต่ผู้ดวงดี
ใครมาวันนี้ถือว่าโชคดีนะ ได้เขียนชื่อใส่ผ้าแดงถวายปู่ด้วยนะทุกท่าน
ปีละครั้งนะครับ
ปีละครั้งนะครับผมเปลี่ยนผ้าให้ปู่เนาะ
ครั้งก่อน โชคดีอยู่10 คน
ครั้งก่อน
เลย10 คนนั้นวันนั้นเลขเข้าสามตัว
ครั้งก่อนได้เขียนไปแค่10 คนถูกหมดทุกคนเลยนะครับ
ครับน่าจะเก้า
รอบนี้ยาวเลยนะ แถวยาวเลยทีน่าจะถูกกันทุกคนอยู่ สาธุ
แต่อาจารย์ ลงมา
ส่งแอดมินเข้าไปแล้วเมื่อกี้
อาจารย์น๊อตตี้ก็จะ นำผ้าแดงนะถวายปู่เวทนะทุกท่าน
ไปนะ ผ้าแดงให้ปู่เวทนะ
ขอให้มีเลข ตามที่มาเขาได้ปูเด้อเอาชุดนี้แล้วน้ำ40เออ42 45 25แล้วก็40เด้อ ตามตัวมี425แล้วก็420ในชุดนี้เท่านั้นเด้อเอาลางก่อนเด้อปูเด้อ ผู้ใดที่เป็นฝากดวงไว้ก็
ผู้ปกครอง
เดี๋ยวให้อาจารย์เข้าไปด้านในก่อนเนาะ นี่คืออะไร
ตอนนั้นเราบันไดเนี้ย
ไม่ต้องกด
ฟัง
มาปัก อะไรก็ได้ปักตรงไหน ผู้เวท
5.9โอ้ย
มันไปเปิดไลฟ์ด้วย
ไม่ใช่มือค่อยไปกดโดนเชิญเขา เมื่อกี้ขึ้นเชิญแบบนี้หรือเปล่ามือค่อยรูดแบบนี้ หรือเปล่า
นั่ง กดยังไง
เขียนรางวัลที่หนึ่งไว้แล้วบอกเนี่ย
เขียนไว้แล้วครับ
เขียน รางวัลที่หนึ่งอยู่ในผ้าแดงนะเด้อ เห็นแวบๆมี40 42 45
เอาไอ้เอา
2
ทางนั้นทางนี้ลงล่าง
4 2 0 4 2 5นะครับเด้อ
ครับ นี่แหละครับอะไรนี่แหละ
เป็นขั้นตอนการ ผูกผ้าแดง
พอด้านหลังยับทั้งหมดเลย
เป็นเทพเจ้า
นะครับ
ครับแม่
ไลน์นี้ไปโผล่หน้าจอใครได้รับโชคทุกท่านนะครับผมแชร์ไปเยอะๆนะ
ไปโผล่หน้าจอไปด้วย
เรียบร้อย
YouTube Kap tan dam sing นะ YouTube
แดงปูเวศนะครับเนาะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ต่อไปเดี๋ยวถวายลูกแก้วย่าแล้วก็จะลากลำโพง
ผ้าแดงเรียบร้อย
จบพิธีวันนี้นะครับ
อาจารย์น๊อตตี้ถวายผ้าแดง
บ่าวทากิใส่ละช่องแล้ว
เราทักไปไหน
นู่นค่ะ
ดูกล้องให้แกด้วยพี่ก่อน
พี่ไปไหน
ลูกพี่มาผ้าแดงอยู่ผ้าแดงอยู่ ยาเอ้ยมื้อนี้ลูกได้นำลูกแก้วที่ลูกได้บอกยาไว้มาถวาย แต่ลูกก็บอกว่าถ้าเลขเขาลูกที่ได้ถวายแต่มื้อนี้ลูกเอามาวางไว้ข้างย่าแล้วถ้าเลขเขาลูกก็สิถวายย่าเลยบัดนี้ ถวายปู่ลูกวางไว้ข้างซื่อเด้อมื้อนี้เด้อก็ ขอให้เลขวันนี้เขาก็ต้องเข้าจุดเน้นเอาล่างก่อนให้มี42 45 25และ40ตัวใดก็ได้ใน4คู่นี้เท่านั้น เนาะแล้วก็3ตัวมี425กับ420เด้อ ถ้าสำเร็จลูกก็จะถวายสร้อยไข่มุกให้ ปู่องค์ดำน้ำละกะมื้อนี้เดี๋ยวจะล่ำแก้บนให้ปู่ให้ย่าให้ปู่เวทเด้อ ให้คนซาคักๆใส่ปีใหม่ใหญ่ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็มาหลายคนมาหลายอย่าให้อายเด้ออย่าให้ขายหน้าเพิ่นให้เพิ่นรวยใส่ปีใหม่เหมือนนี่ใส่ปีใหม่เด้อสิได้มาแห่แก้บนทุกสิ่งทุกอย่างลูกก็เว้าไปหมดแล้วแล้วน้ำปูย่าก็ได้รับฟังแล้วเด้อ แต่กะเลขเขา ถ้าเขา3ตัวหรือบนรางใส่บัวให้3 มือเลยเด้อปู่เด้อ
สาธุนะครับ นี่คือการ
นี่มาว่างไว้ข้างๆยาเด้อ
เอาลูกแก้วมาวางไว้
ถ้าเข้ากันที่ถวายเลย
ข้างๆเขา นี่นะครับ
วางไว้ข้างๆเฉยๆไม่ถวาย
ครับโอ้นี่ยังไม่ถวาย
อื
ต้องให้เขาก่อนเด้อ
ม
แก้ว
ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ทุกอย่างเด้อข้อแลกเปลี่ยนเด้อยาเด้อ
อย่าเด้
นี่ครับ
อ
เอา
นี่ครับ
สาธุครับ
พรุ่งนี้นะครับจะมาวางไว้ข้างๆ
เดี๋ยวเรายังมีปัญหาเดี๋ยว
โอเคค่ะทุกท่านนะอาจารย์ก็ได้นำ ลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วสีชมพูเนาะไปวางไว้ที่ข้างองค์ย่านะคะ
ยังว่างไว้ของเขาได้เหยียบอีกไปสองเขาได้ไป
เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ